ครับผมครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับลักษณะการทำงานของตัวเฟืองเกียร์นะครับรถไถคูโบต้านะครับรุ่นนี้เป็นตัวรุ่น L นะครับตัวนี้จะเป็นตัว L40 นะครับเนาะเดี๋ยวพามาดูไอ้ตัวข้างในก่อนนะครับว่ามันมีเฟืองเกียร์อะไรนะครับข้างในนี้นะครับเห็นไหมครับที่โยกโยกกันอยู่นะครับสองตัวนี้ นะครับก็คือมันจะเป็นตัวคันเกียร์PTO นะครับมันจะมี2รอบนะครับเห็นไหมครับมันจะมีรอบ540 กับรอบ750นะครับส่วนตัวเนี้ยนะครับ ตัวตรงกลางนี้นะครับจะเป็นเพลาเกียร์หลักนะครับเกียร์นี้จะเป็นตัวเกียร์1นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองอันนี้เกียร์1นะครับเกียร์1นะครับเกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับ มันไล่ไปลักษณะอย่างนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็น ลักษณะเกียร์ก็คือตัวนี้นะครับมันจะเป็นเกียร์ขบอยู่กับที่นะครับแล้วมันจะมีตัวเกียร์ประกอบกันคือเกียร์เลื่อนขบนะครับลักษณะ ประกอบกันอยู่ได้หลายส่วนนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว ชุดเกียร์เดินหน้าถอยหลังตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นตัวเกียร์ shuttle นะครับเนาะเป็นเกียร์ทองเหลืองนะภาษานี้ตัวนี้ก็จะเป็นเซตเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับเนี่ยเดินหน้าถอยหลังนะครับจะเป็นก้อนนี้นะครับนี่ นะครับแล้วก็จะเป็นตัว นี้นะครับเป็นเฟืองสะพานนะครับอันนี้เป็นตัว เดินหน้าถอยหลังนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวประกอบด้วยนะครับที่ว่ามันคู่ขบของเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นเซตประกอบแบบนี้นะครับเป็นตัวเพลารองนะ เนี่ยครับอันนี้คือในลักษณะห้องเกียร์ของเพลาหลักนี่ครับก้ามปูนี้ก็จะเป็นตัวก้ามปูของตัวเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับข้างล่างเป็นคู่ขบมันนะครับข้างล่างอีกก็จะเป็นตัวเกียร์ PTO นะครับถูกต่อส่งกำลังงานมาตรงนี้ จะมีเฟืองตัวหนึ่งล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีเฟืองตัวหนึ่งล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะมาขบต่อกันลักษณะนี้นะครับนี่นะทำให้มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับหลังจากนั้นก็จะถูกส่งกำลังงานมาที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงเฟืองท้ายนะ นี่ครับเฟืองท้ายนะครับเซตนี้ก็จะประกอบด้วยเกียร์เต่ากระต่ายนะครับนี่ เต่ากระต่ายนะครับแล้วก็ไปที่ตัวบายสีนะครับก็จะจ่ายกำลังงานไปที่ล้อหลังทำให้ล้อหลังรถหรือรถวิ่งนะครับแล้วส่วนตัวเต่ากระต่ายตัวนี้นะครับนี่ครับเต่ากระต่ายตรงนี้ ข้างในนี้ข้างล่างสุดนะครับมันก็จะเป็นตัวกระปุกขับเคลื่อน4ล้อนะครับนี่ลักษณะนี้นี่ครับกระปุกขับเคลื่อน4ล้อนะครับ
ไอตัวกระปุกขับเคลื่อน4ล้อนะครับมันก็จะทำงานก็คือถ้าเราปลดนะครับ2ล้อนะครับมันก็จะอิสระนะครับมันก็จะวิ่งแค่เฉพาะล้อหลัง นะครับแต่ถ้าเราใส่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับมันก็จะวิ่งล้อหน้าโดยที่ต่อกำลังจากเซตเฟืองชุดนี้นะครับนี่นะครับลงไปข้างล่างกระปุกเกียร์เดินหน้าถอยหลัง นะครับนี่ก็จะเป็นเซตเกียร์ของรุ่น L หลักๆก็จะคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับนี่ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ